สวัสดีครับรายการครูมืออาชีพครับรายการของเราเป็นส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับซีรีส์สัปดาห์นี้มีชื่อว่าครูผู้บริหาร การบริหารงานถือว่าเป็นงานท้าทายอย่างหนึ่งของอาชีพครูนะครับวันนี้เราจะไปชมการบริหารงานของผู้อำนวยการวรยานิมัตนะครับโรงเรียนบ้านรถไฟจังหวัดชลบุรีนะครับโรงเรียนนี้นะครับตั้งอยู่ในชุมชนมุสลิมแล้วก็นักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับมีหลากหลายศาสนาผู้อำนวยการจะมีวิธีการบริหารงานอย่างไรน่าติดตามมากครับในชื่อตอนที่มีชื่อว่าแตกต่างแต่ไม่แตกแยกครับ
โรงเรียนบ้านรถไฟนะคะก่อตั้งเข้ามา ย่างเข้าปีที่สิบแปดแล้วค่ะถ้าจะมองไปแล้วในโรงเรียนบ้านรถไฟเนี่ยบริเวณที่อยู่รอบๆเนี่ยเป็นชุมชนของมุสลิมนะคะโดยส่วนใหญ่จะสังเกตได้ว่านะคะโรงเรียนของเราเนี่ยโดยสัดส่วนของนักเรียนที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นนักเรียนมุสลิมนะคะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นักเรียนที่นับถือศาสนาอื่นนะคะอาจจะเป็นคริสต์และก็เป็นศาสนาอื่นๆอย่างเงี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกๆที่เราเปิดโรงเรียนแล้วเนี่ยก็คือต้องการที่จะทำโรงเรียนเพื่อชุมชนมุสลิมเมื่อเรามาทำจริงๆแล้วเราพบว่าการที่เราจะอยู่ในสังคมได้ไม่ใช่ว่ามุสลิมอย่างเดียวหรือจะอยู่ในสังคมได้เราจะต้องพบปะกับบุคคลที่นับถือศาสนาที่แตกต่างกันตรงนี้คือหัวใจก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนคุยกันในคณะทีมผู้บริหารว่าเราจำเป็นต้องเปิดนะเพราะในโลกใบนี้ไม่ใช่มีมุสลิมอย่างเดียวไม่ได้มีพุทธอย่างเดียวเราอยู่ร่วมกันในทุกๆศาสนาก็โรงเรียนก็เลยมีนโยบายว่าให้รับนักเรียนเป็นเรียนร่วม กิจกรรมช่วงเช้าเราจะแบ่งเด็กออกเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มที่เป็นนักเรียนมุสลิมก็จะไปเรียนกุรอานยามเช้าส่วนนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธกับนับถือศาสนาคริสต์นะคะตรงนี้นักเรียนก็จะไปอยู่กับคุณครูพุทธนะคะที่จะสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
วิธีนั่งสมาธิให้ได้ผลผ่อนลมหายใจเข้าออกนั่งตัวตรงยืดอกขึ้นค่ะนะคะมือขวาทับมือซ้ายในขณะที่นักเรียนหลับตานักเรียนก็ต้องภาวนาว่าพุทเข้าโต ออก
เด็กๆที่โรงเรียนวัดรถไฟนะคะจะได้รับการฝึกฝนอบรมทางด้านอิสลามศึกษาเนี่ยตั้งแต่ อนุบาลนะคะในการอบรมฝึกฝนเนี่ยสิ่งที่เราใช้ก็คือการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันสิ่งที่สอนให้กับเด็กก็คือจะมีภาษาอาหรับเบื้องต้น นะคะฝึกเรื่องการละหมาดนะคะการกล่าวดุอาในชีวิตประจำวันของเขาว่าดื่มนมจะใช้กล่าวอะไรรับประทานอาหารใช้กล่าวอะไรก่อนนอนกล่าวอะไรตรงนี้นะคะเป็นการปลูกฝังเขา
เราฝึกละหมาดนะครับละหมาดเท่ากับเรายืนอยู่ต่อหน้าพระองค์อัลลอฮ์อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม
แรกๆที่พาเขาเข้ามาเรียนที่บ้านรถไฟก็คุณแม่ก็มีความกังวลเป็นห่วงเพราะว่าเขาต่างศาสนาก็คือเขาจะนับถือศาสนาคริสต์แต่ตอนหลังก็ ไม่มีความกังวลค่ะคือ คุณครูที่นี่ก็ดีเด็กที่ว่าเป็นศาสนาพุทธก็ดีเด็กที่เป็นศาสนาอิสลามก็ดีเหมือนกันหมดก็คือเขา เขาก็ไม่แตกต่างกันค่ะ
การที่ให้เด็กเข้าใจซึ่งกันและกันในด้านศาสนา มีประโยชน์คือในด้านการที่ว่าการอยู่ร่วมกัน ไม่แบ่งแยกกันว่า อันนี้ฉันเป็นพุทธฉันเป็นมุสลิมฉันคบกันไม่ได้ คืออันนี้คือเขาอยู่รวมกันได้ และอยู่รวมกันได้ด้วยดีด้วยอะค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งน้องเนี่ยเขามาบอกกับคุณแม่ว่าอยากเรียนภาษาอาหรับมากกว่า เราก็ถามว่าทำไม น้องบอกว่าเห็นเพื่อนๆเรียน ภาษาเพราะ แล้วน่าสนใจ ตัวหนังสือก็สวย ก็เลยบอกว่า ต้องไปต้องไปปรึกษากับคุณครูใหญ่ที่โรงเรียนก่อน เพราะตอนนั้นไม่ทราบจริงๆว่าเด็กเด็กที่อยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยเข้าไปเรียนในภาษาอาหรับได้ไหม
วันนี้คุณแม่มีอะไรที่จะปรึกษากับครูใหญ่คะ
น้องภูฟ้าค่ะเขาอยากเรียนภาษาอาหรับนะคะ
โดยปกติแล้วนักเรียนพุทธเนี่ยเราจะให้น้องเขาเรียนภาษาจีนนะคะในขณะที่นักเรียนนักเรียนมุสลิมเรียนภาษาอาหรับแล้วก็ในส่วนของนักเรียนพุทธจะต้องเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวิชาพุทธศาสนา น้องภูฟ้าอยากเรียนภาษาอาหรับเออลูก อืมถ้าสมมติว่าคุณแม่จะอนุญาตให้น้องเขาเรียนภาษาอาหรับแต่คุณแม่จะต้องไปสอนวิชาพุทธศาสนาให้กับน้องเขาเอง
อันนี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะคะเพราะมันมีแบบฝึกหัด อยู่ในชั้นวัยประถมอยู่แล้วใช่ไหมคะแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรียนวิชาพุทธศาสนา
ค่ะ
น่าจะเสริมให้เขาตรงนี้ได้ด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะ
คุณอ่ะแล้วเวลาที่ภูฟ้าอยากจะเรียนนะลูกนะภูฟ้าต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ตัวอะไรครับ ดังๆครับตัวอะไรครับ อ้าวตัวกอล์ฟอยู่ที่ใครยกสูงๆอ้าวตัวต่อไปดังๆพร้อมกันตัว ใครถือตัวยาครับ ตัวยาอยู่ที่ภูฟ้านะครับ
โรงเรียนบ้านรถไฟนะคะมีนักเรียนที่เรียนร่วมก็จะมีผู้ปกครองมาบอกแล้วก็มาหานะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าลูกอยากเรียนภาษาอาหรับบ้างลูกอยากจะแต่งกายตามเด็กนักเรียนมุสลิมบ้างตรงนี้เมื่อได้พูดคุยกับผู้ปกครองแล้วเนี่ยบอกตรงๆว่า เราเปิดโอกาสให้กับนักเรียนเขาได้ศึกษาเพราะว่าตรงนี้ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาอาหรับเราถือว่าเด็กไทยของเราถ้าเขาได้ทั้งภาษาไทยได้ทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งภาษาอาหรับได้ทั้งภาษาจีนหรือภาษาอื่นๆเด็กของเราก็จะได้รับการพัฒนานะคะไปสู่สากลมากยิ่งขึ้นตรงนี้โรงเรียนจะไม่ปิดกั้นในเรื่องของการที่ว่าผู้ปกครองที่นับถือศาสนาพุทธจะมาขออนุญาตขอเรียนภาษาอาหรับทุกๆภาษามีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเขาสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
คือหนึ่งเดือนแรกที่น้องมาเรียนที่นี่อะค่ะน้องบอกว่าเรียนแล้วสุขใจหลังจากผ่านไปสามเดือนน้องก็จะมีแต่คำว่ามีความสุขสุขใจแบ่งปันแบบนี้ค่ะแล้วก็คำว่าเพื่อนที่ดีซึ่งเรารู้สึกว่า มีความสุขกับลูกด้วยนะคะได้เลือกที่ที่ดีแล้วให้ลูก
โรงเรียนบ้านรถไฟนะครับมีเด็กนักเรียนที่มาเข้าเรียนก็มีทั้งนักเรียนพุทธนักเรียนมุสลิมแล้วก็นักเรียนคริสต์เขาไม่ได้จำกัดเรารับทุกศาสนาครับผมการเรียนร่วมกันของเด็กทุกๆศาสนาเนี่ยส่วนนักเรียนอิสลามเนี่ยเราจะให้เรียนเป็นภาษาอาหรับแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาบัญญัติของอิสลามแล้วก็นักเรียนพุทธเราก็จะมีพุทธศาสนาแล้วก็ภาษาจีนมาเพิ่มให้แต่ถ้ามีนักเรียนคนใดที่สนใจที่อยากจะเรียนภาษาอาหรับเพิ่ม นะครับเราก็ให้เข้ามาร่วมเรียนกับนักเรียนอิสลามที่เป็นมุสลิมได้ครับผมเหตุผลที่น้องเขาอยากจะมาเรียนภาษาอาหรับเพราะว่าเขาอยู่ในบรรยากาศของโรงเรียนบ้านรถไฟซึ่งเราจะใช้ภาษาอาหรับในชีวิตประจำวันเยอะจากการสังเกตนะครับว่าเมื่อเวลาที่น้องเขาเข้ามาเรียนเนี่ยคือเราก็สอนเหมือนกันกับ เด็กนักเรียนทั่วๆไป
หลังจากที่ลูกเรียนก็จะรู้ตัวหนังสือมากขึ้นแล้วก็จะพยายามบอกว่าปลาภาษาอาหรับม้าภาษาอาหรับ หรืออีกหลายๆคำถามว่าเราก็ต้องก็ต้องฟังใช่ไหมคะแล้วก็พยายาม ยิ้มให้เขาอะค่ะว่าโอเคเราเราเห็นดีด้วยกับสิ่งที่เขาพยายามอธิบายให้เราฟัง
พาลูกมาเรียนที่เนี่ยประมาณสามปีแล้วค่ะก็เขามีความมั่นใจขึ้นค่ะเวลาทำอะไรเนี่ย ก็คือเขาจะทำแบบว่าด้วยความมั่นใจ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ว่าขี้กลัวคุณครูที่โรงเรียนบ้านรถไฟ ให้ความสนใจทุกศาสนาค่ะไม่แยกแยะว่าเด็กคนนี้มาจากศาสนาคริสต์นะเด็กคนนี้มาจากศาสนาพุทธนะเด็กคนนี้มาจากศาสนาอิสลามนะก็คือเขาสอนเด็กทุกคนน่ะ ให้เป็นคนดีเพราะว่าศาสนาไหนก็คือสอนทุกคนให้เป็นคนดีเหมือนกันหมดทุกคนค่ะ
เคยถามลูกว่ารู้สึกยังไงบ้างไหมเรียนกับเด็กที่เป็นมุสลิมทั้งห้อง ลูกบอกว่ามีความสุขค่ะ ต้องขอขอบคุณโรงเรียนบ้านรถไฟด้วยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้ให้น้องซึ่งเป็นนักเรียนพุทธนะคะได้เข้ามาเรียนในที่นี้นะคะแล้วได้เข้ามาใกล้ชิดได้เข้ามาสัมผัสความแตกต่างของศาสนามุสลิม ซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่ได้แตกต่างไปจากศาสนาพุทธเลยก็คือความอบอ้อมอารี ความอบอุ่น ความจริงใจมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งลูกสาวจะบอกเสมอนะคะว่าเพื่อนๆ แบ่งปันกันดีมากเลยในห้องอะค่ะ
คือในเรื่องของการที่ของเรียนบ้านรถไฟในเรื่องของศาสนานี่ก็คือให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะก็คือเรื่องของคุณธรรมเรื่องของจริยธรรมให้เด็กเนี่ยนำหลักการของศาสนาเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเพราะว่าการเจริญเติบโตถ้าไม่มีคุณธรรมไม่มีหลักการศาสนาแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่กันอย่างไม่มีความสุขเขาจะอยู่กันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นฉะนั้นตรงนี้ก็จึงทำให้ว่าโรงเรียนบ้านรถไฟเนี่ยก็มีเป้าหมายว่าต้องการที่จะให้เป็นคนเก่งเป็นคนดีแต่คนเก่งคนดีนั้นอยู่ภายใต้หลักคำสอนของศาสนาของตนเอง
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าเมื่อเขารู้นะคะเมื่อเขารู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่แต่ละศาสนาเนี่ยได้ปฏิบัติแล้วก็มีขอบข่ายที่ชัดเจนแน่นอนเนี่ย ความเข้าใจเนี่ยจะทำให้เขาอยู่ด้วยกันได้แต่ละศาสนาเนี่ยมีกรอบมีกติกาที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ไม่ก้าวก่ายในส่วนที่ เป็นบทบัญญัติที่ชัดเจนแน่นอนเนี่ยนะคะจะทำให้เขาอยู่กันด้วยความเข้าใจ มากกว่าที่เราไม่ได้ช่วยให้เขาได้ทำความเข้าใจอะไรกับเขาเลย
การเรียนร่วมนะคะหรือว่าการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมโลกได้อย่างมีความสุขไม่แค่แค่ที่บ้านรถไฟที่ไหนก็ตามเนี่ยสิ่งที่โรงเรียนบ้านรถไฟปลูกฝังก็คือการให้ความรักซึ่งกันและกันการให้เกียรติซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสอนเสมอว่าการที่เราอยู่ร่วมกันเราจะต้องรู้ว่าเขานับถือศาสนาอะไรเรานับถือศาสนาอะไรเราจะไม่เอาเรื่องศาสนามาเป็นตัวที่จะมานั่งว่าเธอไม่ดีฉันไม่ดีแต่เราจะสอนว่าทุกคนมีหน้าที่อะไรและทุกคนจะอยู่ร่วมกันเราต้องแบ่งปันกันเราต้องรักกันเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนบ้านรถไฟอยากให้ ทุกคนเปิดใจเราอย่าลืมว่าเด็กๆที่เขาเรียนร่วมกันเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าการเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยจะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะได้อย่างมีความสุข
ก็ต้องขอบคุณนะครับผู้อำนวยการวรยานิมัตนะครับคณาจารย์ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบ้านรถไฟจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ จากเรื่องราวในวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าประทับใจมากครับเพราะว่าการเปิดใจยอมรับเพื่อการอยู่ร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องการใช้ในสังคมปัจจุบันอย่างจริงๆนะครับจะเห็นได้ว่าน้องภูฟ้าเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะเรียนภาษาอาหรับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะครับแล้วก็โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่น่าเรียนมากถ้าอยู่ใกล้บ้านจะส่งลูกไปเรียนครับเพราะผมมีความเชื่อว่าโรงเรียนนี้สอนถึงแก่นชีวิตสอนถึงเรื่องของศาสนานะครับทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีทุกศาสนาสอนให้คนมีความรักต่อกันและทุกศาสนาสอนให้คนมีความสุขครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ทางเว็บไซต์ของเรานะครับวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องของผู้อำนวยการในใจฉันจะเป็นอย่างไรวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ